สบายดีขุนหม้อเองเมื่อนี่มาตึกป่ากับใบแล้วะอนเยอะเลยหายบ้าหายบ้านถ่านยุ่ขวดเมื่อนี่มาตึกส,สามคนที่เก่า ที่เปียบกักได้หลายเล็กอยู่ใกล้ๆบ้านซันนี่บันเล็กอยู่ประมาณสิบนาทีเลยออกจากบ้านมาเอา้ามาลุ้นกันมือนี้ว่าสิดได้ปากครับบอตาแนวบึ่งลงน้านลลี่ล้เอ้ยมา,รรายมา,รรามากับไอ้บ่าวไทยบ้านกับ ออายคืเก่าคือเกา่ามาแก้ตัวมืนน่อนี้สมัยกับเซียนโหเรื่องปรับตึกป่ายจะใส่เ네 oh, oh, นี่ยโอ้โหนบวันเด้อยูไอ้วีนี่แหละมีเพื่อนคนเดียวนี่แหละขันขันโบดได้มีแต่มึงกับกูนี่แหละตัวสวยเพื่อนบ้านได้เป็นคนุณเลิศคุณบัวบ้านนี่อายมาเอาได้หาซิปป่ายตัวเช่นเมื่อนี้ยก็เลยมาลอมึง พ้นซื้ออันไปยังก,ก่อน,นี๋ยวจะป่าบ้างมปจะได้ถ่ายเบิ่งเลยพี่น้องตัวนี้บุผิดพลาดบ่ผิดพลาดแล้วกันเลยขึ้นแล้วเพิ่งเลยเฮ้ยตะเบิ่งกำลัลงขึ้นโอ้งามเลยแตะเป็นนกกระหลายกำลังแม่ป่ามันมมนี่นีไปใส่เรถดซะไหมง่ายกว่าเด็กๆเอาแตยุ่นหน้านี่ว้าวป่าแมสไฟอย่างไหมฟนโอ้หมป่าว้า อตอนนน้ไอ้กำลังซอกบนป่ามีเลด้าแล้วป่ามันยู่ใส่กำลังซอกบนป่าว่าป่ามันอยู่

tao bên này có nắng ngọt,อากาศ cũng nắng đii. ği hàng sau bả bả bồ

ไม่ร้นอนเลยเหนานเอาแล้วเนี่ยเอาแล้วพี่นอกน <c oughs> อเนี่ยใช่จัดได้ตัวแรกแห้งมาเนี่ยนะเอาแล้วแล้ <c oughs> ถ้าปลายดินอย้นพี่นอก

ตาเรีนกำลังออกพี่นอ้องเจ็ดโมงครึ่งตาเรีนกำลังขึ้นพี่นอ้องเลขอยู่กใกล้ๆบ้านหาก็ได้สองสองร้อย กระสมตื่นอยู่เนาะได้ดึงเลยตัวนี้กะดิง่งกระดึงตัวหนึ่งเลยตนะึกตุกซองปลาตึกปลาแฮปปี้เนี่ยปลาอาลาร์จเบาเนี่ยสุดท้ายบรรยากาศนะมึงขึ้นห้างเดินปลาบวกินง่ายพิซซี่บ่ หายวัยบเลยาหายวับียู่คิมเชือกวัวมันยังกินอเออโอ้นางสมาทธิอยู่อ่ะืรอวานนี่เขาไปเอาอ้ายไปเอาเป็นคุณลือสองคุณลือเมื่อนี้ได้ปลาสองตัวเพราะยา จักสมองเราเกือบสามสั่โมงแล้วเนี่ซาเพื่นซาดีซาโตซาเหี่ยกดผเหา่าผู้แกมันว่าป่าพวกนี้หลายพืชเฮื้อนเลยปุ๊บปุ๊กกินเป็ดปอบอเข้าใจสมุนไ้รเป็ดเป็นลาบสมบู เ,เลเน่นหมดเดี๋ยวคนจีนเขาเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยงหมด <Okay. S 1> ออกมา ซอกหาป่าบอลมันอยู่เขาจะโอ้บ่แฟ่เลยเนาะพวกอยู่ฟังมาพวกมีเหื้นี่ไปซ่องมีเลดาซอกหาป่าอยู่บอลในป่าอยู่กับเพื่อเขาเพา่อนอยากโอ้เด็ดเด็ดเด็ดหน่ะเต็มเลยเด็ดเออ ปลากระไลาย,อยือกล้องเรือหมักมุกินเบ็ดบบกำลันนเรราทนเลยียตมาพยักสองตัวนั่งเงี้ตัวเสด<า>ีย ซอกหาปลาเออ,ออบางทุกปลาพวกยังออ u ยูทูบกะได้อากาศดีวิวสวยงามบรรยากาศดีหันหันใจลงชดชื่นผมเมือ่อไหร่ผมได้มีเอากระหอ์ได้เมื่อนีร่

โอ้ก็คักไปมันเดียวเห็นปลาอย่างนี้ได้ล้วตนี้เอาได้เลยะรับเลาะเนี่ยตัวที่สามที่ไทกินเลยเหมาเทียงกีบปาเต้โอ้หนึ่รีวลนนี้รีแซมลี่ีแซมมีมันก็ละแปดหลอด กาได้ีแนนี่เขาจีบัตี้เป็นอะไงใ่ไเออแป้งคุณแล้วเดี๋ยวนี้มาดูมาดูครทำบาร์อรอย่างงปลาบูก,กินเจดดอนเนอะเปนสนมานี่เขาจีบตี้ลองมดู tá, que legal o suave you não. Know? Yeah. Yeah. เปนบรรยากาศกันเขาอรับม,มาบ้างไอ้เบาไทยบ้านไปไปปุุมชั่วกันทีหน่อยเจ้าปุ่นปุ่มเหล่าโก้มาน,นี่นะ Vâng, soda đá này thôi Đây sổ hả vậy? Hầu được cũng จวดอยู่น้ำนี่ผลงานมือนี่ไทยบ้านไทยบ้านเราได้กินอยู่บ้อด้วยผลงานเอามาสามอนอนเื่นเบ้อดแกข่าวคนะมาจวดเดี๋ยวบ้านซุมก่อตื่นแะต่เศร้า,า,าโอ้ ไปดึกเวียดมาวันนี้ได้ปลาแบสตัวนึงปลาคราปเป้ซีหาโตพี่น้องอบอกเขากินเอือบสิ้นซีเอือบสิ้นเสียห้องให้เพิ่ม,อมโอ้นี่ปลาแบสบิ๊กลาชเบ้าสิเผาเผาอบเกลือแล้วเผาแล้วอันนี้สิเอือบอเกลือก็เป็นงนัวสิทอดแตงสามมังคุงเนาะเออใส่กินกันไปตามบังแกงละ Những kia chắn, chắn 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 đây chắn chắn đây chắn chắn con đó, lửa เอาปินได้แล้วโอ้โอ้โหเฮ้ยเฮบุตรศิลปน้องพริกงาด้อเด้อบุหรี่ปตลาดเด้ออันนี้เสียนะบ่ให้อีกเพิ่มเพิ่มทอดเป็นยังไงโอ้ได้แล้วเจ้าหน้าที่ทอดมาฝากกับแก้มพูดดีวะจังเกี่ยวเย้พูดดีวะ ไอโหเลยครับงั้นพวกคนอื่นเลยจางเกินเชี่ไห้เื่อสั้าดูกินข้าวเจียบัวแซมบีมเบอร์โนแซมคุยเอาลูกจะมาแจบช่วย มาไหูมามาต่ำมา้ยโทษตนี่มัอืมมาเห็นผลงานโอ้ลองมาดูไปเห็ดการมันแข่งไหนกลการน้ำหลังมั้งเออ มองซิมโอ้ห่อนอยู่เลยชิ้นอ่อนเลยนะนิม่มแซบมันมาเว้ยเซฟเลยเนาะอืมเนี่ยมันกรอบปะเน่ยตุยโอ้มันมกรอ,อ,อบแล้วไมห่หรอกเนตัวนี้มันแค่เนกะืระวังตัวใหญ่ ลำเสาหน้าอาหาที่นอยโอเคดูว่าเสาเกี่ยดตรงไหมด้วยแมวปิ้งเสี่งห้ บางอย่างกินตามตามใจชอบเฮมเบตีเพื่อน